อ่ะคุณผู้ชมค่ะไปที่เจ้าพ่อแดนใต้กันดีกว่านะคะ เอกชัย ศรีวิชัยค่ะเดินหน้าลุยต่ออีกแล้วแต่ว่าไม่ใช่ผลงานในวงการนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
เป็นผลงานธุรกิจคุณผู้ชม
ยาไม่
อืม
เปิดตัวธุรกิจใหม่อาหารเสริมเอกราชา
ธรรมดา
ว้าว
ได้ฤกษ์งามยามดีเปิดตัวเมื่อวานนี้ค่ะ โดยพี่เอกชัยเนี่ยบอกว่าจากเหตุการณ์โควิดที่ผ่านมาทำให้รู้เลยว่ารายได้จากงานในวงการบันเทิงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เจ้าตัวเนี่ยอยู่รอดได้นะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนะเป็นเสาหลักที่ต้องดูแลครอบครัวซึ่งเป็นครอบครัวขนาดใหญ่พี่เอกชัยเขารับดูแลหมดเลย
อืม ค่ะ เออ
ก็เลยมองหาธุรกิจต่างๆค่ะทำเพื่อให้คนในครอบครัวเนี่ยได้มีงานทำแล้วก็มีรายได้ งานนี้นักข่าวก็เลยถามต่อว่าโอ้คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาจะเปิดตัวเนี่ยหรือลงมือทำธุรกิจต่างๆ จะต้องไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่เอกชัยเนี่ยมีไปไหว้ที่ไหนไหมมาหรือเปล่าไปหรือเปล่า
เออ
เจ้าตัวค่ะบอกทันทีว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เชื่อเรื่องนี้ แต่ว่าไม่ได้ลบหลู่นะ
ค่ะ
แต่พี่เนี่ยเชื่อในเรื่องของการลงมือทำมากกว่า นั่งขอพรเฉยๆเนี่ยพี่ว่ามันไม่ได้ไม่ work นะ ส่วนที่เห็นพี่ทำธุรกิจหลายตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสร้างหนังทำงานโชว์ต่างๆ เป็นการวาง plan เตรียมวางมืองานร้องเพลงหรือเปล่า
ค่ะ
พี่เอกชัยค่ะยกมือไหว้ฝากบอกถึงเจ้าภาพทันที
อืม
บอกว่าผมเนี่ยยังไม่วางมือนะ ผมรับทุกงาน ยังมีคิวว่างให้ติดต่อกันได้นะครับ เพราะว่าไม่คิดวางมือเด็ดขาด ที่สำคัญตอนนี้สนุกแล้วก็มีความสุขมากๆในวัย
ค่ะ
60 ปีที่ได้ร้องนะคะ ตามผับตามบาร์
ตามผับเนาะตอนนี้เอกชัยโชว์เอาเข้าผับแล้ว
นะคะ ใช่แล้วอ่ะไปฟังเสียงจ้า
ไม่หรอกลูกไม่ เพราะว่าการกำกับภาพยนตร์ก็ยังคงทำปีละเรื่องสองเรื่องเหมือนเดิม งานคอนเสิร์ตยิ่งตอนนี้ยิ่งหนักเข้าไปกว่าเดิมอีกเพราะว่าตอนนี้ร้องในผับแล้วด้วย ใช่มีโชว์ในผับ นี่ทุกวันนี้เป็นนักร้องผับนะ ยังรับสมัครเจ้าภาพเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ ยังรับสมัครเจ้าภาพเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีครับไม่มีลดลงลูกยังงานยังแน่นเหมือนเดิม มันวางไม่ได้หรอกพี่มันเป็นเส้นเลือดพี่ มันเป็นทุกอนูลมหายใจของพี่คืองานบันเทิง
อื
งานบันเทิงเป็นเส้นเลือดใหญ่ของพี่เอกชัย
มค่ะ
ศรีวิชัย และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะ
อืม
คืนนี้ห้ามพลาดจริงๆนะ เพราะว่านี่จ๊ะเอม
ค่ะ
แล้วก็เอกชัย ศรีวิชัยเขาก็จะขึ้นโชว์พร้อมกัน แต่ว่าไม่ใช่ที่กรุงเทพนะคะน่าจะเป็นแถวๆภาคใต้
โอ้โฮ ค่ะ อ๋อ
ลองไปเช็คดูได้ตารางงานของพี่เอกชัยนะคะใน
ค่ะ
ค่ะ
คิว Facebook เขานะคะ
อืม